Feel take a deep breath จะก็รู้ไม่มีทาง you can't change ไม่ว่าเธอจะมองไม่เห็นแต่เธอจะรู้สึกได้ถึงมัน 'Cause I'm here, I'm there, I'm everywhere.
ดีใจมากๆ ได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เทอม3นะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็ดูอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ เครียดพอสมควร เพราะว่าเป็นแนวเพลงที่ไม่เคยเลยดีกว่า ไม่เคยร้องแนวนี้มาก่อน แต่ก็โอเคค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดี
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ก็คือตื่นเต้นมาก แล้วยิ่งเรารู้ว่าเป็นเกี่ยวกับแบบหนังผีเรื่องลึกลับอีกก็คือชอบมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังผีมากเลยค่ะ เตรียมตัวยังไง เมื่อคืนเพิ่งดูหนังผีไปเลยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าบิวตัวเองว่าโอเค วันนี้ฉันจะมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์
ความหมายของเพลงก็เหมือนมีแบบเราเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้แบบ feel แบบมหาลัยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเอออย่าลืมเรานะ เราอยู่ตรงนี้นะ เพลงนี้ยากไหมหนูว่า เทคนิคไม่ค่อยได้ใช้ใน Girl Group เท่าไหร่ก็เป็นเทคนิคใหม่ๆค่ะถือว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
หนูว่าเท่มาก <laughs> หนูชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นการแต่งตัวที่ มันแบบมันอยู่ในชีวิตประจำวันเรา คือมันเป็นชุดนักศึกษาที่ก็เฮ้ย ดูแบบมีเน็กทงเน็กไทใส่กระโปรงนี่ ทุกคนคะกระโปรงหนูมี detail มี detail ด้วย นี่รองเท้าก็แบบรองเท้าส้นสูงส้นตึกนี่ ใส่เอา feel ถึงแม้ว่า MV จะถ่ายแค่ครึ่งตัวเรานะคะ แต่ว่าเวลาเราร้องเพลงเรายืน มันจะต้องมาเพราะฉะนั้นเราใส่เต็มตัวค่ะ
พี่ไมค์ค่ะ พี่ไมค์จะเลือกพี่ไมค์ไป ถ้าเลือกพี่ไมค์ไปนี่เป็น feel ที่จะได้ดูหนังมากที่สุดแหละเพราะถ้าคนอื่นน่าจะกรี๊ดน่าจะกลัว แต่ถ้าเป็นพี่ไมค์นะคอหนังเหมือนกันพี่ไมค์ก็ชอบดูก็เลยน่าจะดูได้
ค่ะทุกคนหนูก็ขอฝากเพลงประกอบภาพยนตร์เทอม3ไว้ด้วยนะคะทุกคนมาฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากดู MV ด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเพราะออกมาเพราะแล้วก็น่าจะเท่มากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ
You try to run, run, you try to hide. That's make me fun, fun. If you can try. ไม่ว่าเธอจะหนีเท่าไร แต่ฉันอยู่ทุกที่ที่เธอ Just bring you down.
เปิดทุกพิธีกรรม ท้าทายทุกตำนาน เร็วๆนี้ เทอม3 30 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์